ยูจีเนีย สมิธ
ครับ
หนังสือที่เธอปล่อยออกมาในปี 1963 หนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือ biography หรือหนังสืออัตชีวประวัติของอนาตาเซียที่บอกเล่าเรื่องราวของ
อืม
เจ้าหญิงอนาตาเซียตั้งแต่เกิด เติบโตในราชวงศ์โรมานอฟจนกระทั่งวันที่ครอบครัวนี้ต้องไปอยู่ชั้นใต้ดินและโดนสังหารหมู่โดยสมาชิกบอลเชวิกแต่เธอมี story ที่เพิ่มมาจากนั้นคือ เธอบอกว่า จริงๆแล้วอนาตาเซียรอดตายจากค่ำคืนอันเลวร้ายนั้นมาได้
อืม
เธออ้างว่าเธอไปได้ข้อมูลนี้มาเพราะเธอเนี่ย เป็นเพื่อนของอนาตาเซีย
อ๋อคือตอนแรกไม่ได้แอบอ้างว่าเป็นเจ้าหญิงแต่เป็น
เธอไม่ได้บอกว่าเธอเป็นเธอเขียนหนังสือยูจีนสมิธเขียนหนังสือออกมาอย่างที่ผมบอกคนอ่านเนี่ยคนที่เป็นบกเห็นที่แรกก็อ่านประวัติศาสตร์อ๋ออันนี้บันทึกอนาตาเซียใครก็ถ้าคนใกล้ชิดก็เข้าถึงได้
อืม อือฮึ อืม อืม
เอาวันสุดท้ายอ๋อเฮ้ย
อืม
รอดเหรอรู้ได้ไงอะรอดอะ
อืม
สุดท้ายวิธีการในการเช็คที่ น่าเชื่อถือที่สุดในขณะนั้นก็คือเข้าเครื่องจับเท็จในตอนนั้นมีหนึ่งคำถามสำคัญที่เขาต้องฟันให้ได้คือ
อืม
คุณคือเพื่อนสนิทของเจ้าหญิงอนาตาเซียใช่หรือไม่ใช่
อือฮึ
คุณสมิธก็บอกว่าใช่ฉันคือเพื่อนของเจ้าหญิงอนาตาเซียเครื่องก็แอด
อืม อืมถือว่าโกหกโอเค
โกหก คราวนี้เขาก็แบบอ้าวคุณไม่ใช่เพื่อนเนี่ยคุณจะมาต้มผมมาเนี่ยคุณเป็นใครกันแน่นั่นนี่คุณมาโกหกทำไมว่าเป็นเพื่อนสนิทของอนาตาเซีย
อาแอบอ้าง
คุณยูจีเนียสมิธก็เลยบอกว่าโอเค ฉันยอมรับก็ได้
อือฮึ
ฉันไม่ใช่เพื่อนสนิทของอนาตาเซีย
อืม
แต่ฉันคืออนาตาเซียตัวจริง
โอ้โฮซีนนี้ถ้าเป็นหนังคือแบบ
ละครคุณธรรมคือ
โอ้โฮ
ผมคือประธานบริษัท
ทึ
ตึมตึมตึม
มๆๆๆๆกล้อง zoom in
ปึมปึมทุกคนตกใจตกใจยิ่งไปกว่านั้นคือเลยพี่
อา ครับ
เครื่องจับเท็จ ตึดึง
ถือว่าเป็นคำตอบ
ไม่ได้โกหก
จริงไม่ได้โกหก
ใช่ ไม่ได้โกหก
จะด้วยอะไรก็แล้วแต่แหละ
จะได้อะไรก็แต่เครื่องจับเท็จบอกว่านี่คือการพูดความจริงคนก็แบบ
โอ้โฮ
เฮ้ย ทุกคนคนที่ตาโตสุดคือบก.แบบ
อืม
เฮ้ย
โอ้โฮ
ของจริงนี่แหละของแท้
อา อืมๆ
มีกระทั่งถึงขนาดเจ้าหน้าที่ CIA อย่างเคลฟแบล็กสเตอร์ครับ
ครับ
ที่มาร่วมการทดสอบในครั้งนี้เขาบอกว่า บุคคลที่ทดสอบเนี่ยเป็นเจ้าหญิงอนาตาเซียจริงๆเลยแหละเครื่องมันบอกแล้ว
เขาเชื่อมั่นในเครื่องมากๆ
เครื่องเนี่ยผมทำมาบก.ก็บอกว่าเนี่ยเจ้าหน้าที่ CIA ก็บอกว่าใช่เครื่องก็บอกว่าใช่
เครื่องอะ อา story มันครบแล้วอะ
คนก็ต้องเชื่อว่ามันใช่
อะฮะ
ตีพิมพ์หนังสือตีพิมพ์ว่า
อะฮะ โอ้โฮ
ใช่ไม่ใช่ไม่รู้หนังสือขายดีแล้ว
Best seller ขายดิบขายดีแน่นอนแหละ
ขายดิบขายดีครับ
อืม
เรื่องราวของยูจีเนีย สมิธก็โหเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน Talk of the Town